สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แหมแหมท่านแม่ทัพ หลังรู้ว่าเหล่าลูกทัพกลายเป็นดอมเร่ร่อนบ่นคิดถึงนายหญิงกามินกันไม่หวาดไม่ไหว ก็จัดขิงชุดใหญ่ให้เหล่าลูกทัพตุยกันสนิท ด้วยการโพสต์รูปคู่กำลังไปทานข้าวกับนายหญิง พร้อมระบุแคปชั่นว่า อ้าว อ๋อ มือลั่น รูปสาว ถ่ายไว้นานแล้ว โทษที โทษที ไม่ค่อยจะขิงกันเท่าไหร่เลยค่ะ หลังจากเหล่าลูกทัพได้เห็นแม่ทัพขิงใส่แล้ว ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น มือลั่นจ้า มือลั่น น่ารักอ่ะ ดอมพากันเล่ร่อนไปทั่วเลย คิดถึงมาก เที่ยวให้สนุกนะชาลี รักกามินให้มากๆ หวานกันไปจนแก่เฒ่ากับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะ ทางนั้นลงคลิป ทางนี้ลงรูป ว่าแต่เมื่อไหร่จะมาไลฟ์ดอมใจจะขาดแล้ว ไม่ว่ากัน เราก็อยากเห็นนายท่านมีเวลาสองคนบ้าง เรียกได้ว่าเห็นเงียบๆแบบนี้ แต่แอบหวานไม่เบาเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ